Rampage on stage. Rampage on stage.
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผม soyodong Slagger กับเกมที่มีชื่อว่า T3 Arena นั่นเองนะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็เป็นฮีโร่ตัวใหม่นะที่แบบได้มานะครับผม ก็คือเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบในระบบของฟรีนะเล่นฟรีเนี่ยก็จะมีการแจกฮีโร่เพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆนะครับแบบยิ่งเราเล่นเยอะบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการแจกตัวฮีโร่เข้ามาเรื่อยๆเท่านั้นนะครับผม ซึ่งในตอนนี้ก็คือฮีโร่ตัวที่สามของผมนะครับก็ข้างล่างเห็นไหมครับมันมีการอัพเลเวลได้นะครับก็เดี๋ยวอัพเลเวลไปเลยแล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้ว่าใช้ใช้ยี่สิบห้าเหรียญทองนะครับก็คือตอนนี้เรามีสามร้อยสี่สิบหกเหรียญทองนั่นเองนะเออก็เดี๋ยวอัพให้กับน้อง CRISTINA ไปแล้วกันครับน้องคนนี้ชื่อว่า CRISTINA นะครับผมเออลืมแนะนำชื่อต้องแนะนำชื่อก่อน CRISTINA นะครับเป็นสาวน้อยนะครับแบบดูดินอกอ่าเห็นกระป๋องโค้กที่กระป๋องโค้กห้ามพูดห้ามพูดชื่ออ่าเห็นกระป๋องน้ำอัดลมที่อยู่ข้างๆขาไหมครับไม่ใช่นะไม่ใช่นะนั่นมันคือลูกระเบิดนะครับก็คือเห็นไหมครับอาวุธของน้องเขาเนี่ยจะเป็นระเบิดหนึบนะครับแล้วก็ระเบิดคลัสเตอร์นะครับแล้วก็ปืนที่ใช้เนี่ยจะเป็นระเบิดมือกระเด้งนั่นเองนะครับแบบ ดึงดังดึงดังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเฮ้ยบอกเลยนะอาวุธของน้องก็ เป็นระเบิดแน่นอนแล้วนะครับในตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนอื่นๆนะครับอันนี้คือ ปะทุเต็มกำลังอันนี้ยังโดนล็อกอยู่นะครับคิดว่าน่าจะต้องเล่นไปเยอะกว่านี้นะครับถึงจะแบบ อ่าเปลี่ยนได้นั่นเองนะหรือสลับ อ่าพลังหรือ skill ulti อะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่าน่าจะประมาณนั้นนะซึ่งในตอนนี้คือมันยังล็อกอยู่ไงไม่รู้นะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อมูลตรงนี้บอกผมได้นะผมจะได้ไปทำเพื่อปลดล็อกจะได้รู้ว่าระเบิดปะทุเนี่ยมันคืออะไรปะทุอะไรเนี่ยนะครับก็เห็นไหมครับนะน้องเต้นโชว์เต้นโชว์ไปหนึ่ง step นะครับผมเฮ้ยยะเฮ้ยยะฮึบปะจ้ะโอ้โห dance ดีจริงๆเลยนะครับ มาครับก็เดี๋ยวเราอัพเลเวลให้น้องกันก่อนนะครับก็คือจากอ่า damage เนี่ยสี่ร้อยนะครับเป็นหนึ่งร้อยยี่เอเพิ่มมาอีกยี่สิบนั่นเองนะครับแล้วก็นี่นะครับเห็นไหมครับอ่าความ damage ระเบิดนะครับจาก หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยเป็นเพิ่มอีกแปดสิบนะครับโอ้ก็โอเคเดี๋ยวเราเลือกน้องกันเลยนะครับผมน้อง CRISTINA นั่นเองนะครับว้าว ชื่อน่ารักเลย CRISTINA อ่าตอนนี้ก็เป็นเลเวลสองแล้วนะสำหรับตัวน้องนะครับอ่าก็เดี๋ยวเราไปเลือกเลือกเข้าไปเล่นเกมเลยนะครับนี่โอ้โหเปิดเข้ามาปุ๊บก็เอานิ้วแบงเราใส่หัวเราเลยนะแบบยิงเลยนะครับ ก็ในตอนนี้ค้นหานะครับคือตอนนี้ผมเหมือนแบบจะเล่นแค่ด่านเดียวนะครับก็คืออ่า Deathmatch Team นั่นเองนะครับคือแบบจบยี่สิบ คิวยี่สิบตัวนะครับแล้วก็จบเกมเลยนะครับคือน่าจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเร็วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี เปลี่ยนเป็น map อื่นบ้างแล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับก็คือแค่รัศมีอยู่ใกล้ๆกับตัวของฮีโร่นะครับเขาก็จะทำการยิงให้เลยนะครับอของตัวน้อง CRISTINA เนี่ยต้องเล็งให้สูงขึ้นนั่นเองนะครับ เล็งให้สูงขึ้นกว่ากว่ากว่าเป้าที่ได้นะครับเพราะอะไรนั่นเหรอเพราะว่าจังหวะมันจะต้องเด้งไงครับเด้งเพื่อที่จะอะไรล่ะเหรอระเบิดไงคือเหมือนว่าการยิงหนึ่งครั้งเนี่ยจะมีการเด้งไป อ่าเขาเรียกอะไรนะพอยิงออกจากกระสุนจากปืนเราไปเนี่ยจะต้องไปชนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเด้งหนึ่งครั้งแล้วถึงจะระเบิดนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ถ้าโดนตัวฮีโร่เนี่ยก็จะระเบิดเลยแต่ถ้าเกิดว่าโดนสิ่งของหรือวัตถุหรือกำแพงหรือพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเด้งหนึ่งครั้งนะครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยก็จะ ไม่ระเบิดนั่นเองนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> จริงไหมแต่ผมจากที่ผมดูเนี่ยเออผมลองลองเนี่ยอ่านะเนี่ยมันต้องเด้งหนึ่งครั้งนะครับ ถึงจะโดนเนี่ยอ่ะเนี่ยได้รัศมีระเบิดละอ่านะครับเริ่มจับจุดเริ่มจับจุดได้แล้วนะครับของน้อง CRISTINA นี่ต้องจับจังหวะในการเด้งหนึ่งครั้งนะครับเป็นตัวซ้อนที่ดีนะผมว่านะให้เพื่อนเข้าไปลุยแล้วเราก็คอยเก็บ damage อยู่ข้างหลังเนี่ยเป็นถือว่า เป็นตำแหน่งที่ดีผมว่านะเอ้ย ulti เขาก็ดีอยู่นะ กระจายระเบิดไว้ถ้าเกิดว่าทีมตรงข้ามมาเหยียบก็คือระเบิดนั่นเองนะครับเออถือว่าถือว่าดีอยู่ถือว่าดีแล้วก็อ่าอันไอ skill ที่สองนะครับก็คือขว้างเป็นลูกบอลไปนะเห็นไหมครับลูกบอลสีฟ้านะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าทีมตรงข้ามเดินมาเหยียบเนี่ยก็จะระเบิดทันทีเลยนะครับเออถือว่าดีนะเป็น เป็นตัวที่ damage ค่อนข้างครบครันในทุกด้านนะผมว่าเออสามารถแบบเอาไว้ลง rank กับเพื่อนๆได้เลยนะ เออไม่รู้ว่าตอนนี้มันต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะลง rank ได้นะครับอันนี้ยังไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ อันนี้คนใครก็ทักมาเต็มเลย <laughs> โอเคเอ่อ เดี๋ยวผมปิดก่อนดีกว่าไม่เอาไม่เอาไม่ปิดละช่างมันเออ นี่นะไปต่อเออดักดักเขาเรียกดักเห็นไหมเขาเดินมาเขาก็เหยียบเลยนะครับเออเดี๋ยวก็โดนยิงร่วงไปนะครับแล้วผมก็ kill ไปทั้งหมดสิบสามตัวนั่นเองนะบอกเลย สิบสามตัวนะครับกับอ่ายี่สิบ kill นะโอ้โหถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะเก็บคนเดียวอะนะครับเดี๋ยวลุยต่อกันนี้อีกรอบนึงเลยดีกว่านะครับอีกอีกตานึงนะครับเพื่อแบบเป็นการ confirm ไงว่าเฮ้ยเนี่ยมันฝีมือนะฝีมือที่เราเล่นเนี่ยเราเล่นกับ bot อยู่นะ <laughs> ไม่ใช่ก็ไม่รู้เล่นกับคนจริงหรือเปล่านะเพราะว่ามันดูเหมือนง่ายเกินไปนะแต่ผมคิดว่าหลังจากเนี้ยอ่าน่าจะผ่าน เลเวลขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเจอระดับคือคือคนที่เล่นเก่งขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยเกมน่าจะดึงดูดแบบว่าอยากให้เราอะเล่นต่อเนื่องไงแบบว่าเออเฮ้ยเนี่ยเกมเล่นง่ายชวนเพื่อนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่มีใคร เพิ่มเพื่อนมาเลยนะครับ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่ายังไม่ได้โหลดหรือว่าไม่เล่นกันก็ไม่รู้นะครับ เอออย่าลืมนะ อย่าลืมคอมเมนต์บอกชื่อไว้ด้วยนะ เออ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนี่ผมก็ไม่รู้ไง เออ จะได้แบบมีคนมาเล่นด้วยนั่นเองนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีสามฮีโร่แล้วนะ คือเดี๋ยวจะพยายามทยอยลงขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าอ่าเหมือนว่าถ้าถ้าจบเกมนี้ไปอ่าเหมือนโอ้โดน stun ข้างหลัง เหมือนจะมีตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับเออไม่รู้ว่าตัวอะไรเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้ามาลงแล้วกันนะ เออ ก็จะเนี่ยอย่างเงี้ยครับโอ้ยเฮ้ยดังซ้ายก็โดนดังซ้ายก็โดนโอ้ยอ้อมมายิงว่ะอ้อมมายิงว่ะโอ้ย คือตัวนี้ของเขานะครับ ชื่ออะไรเนี่ย อ่าตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ย ตัวเนี้ย ชื่ออะไรไม่รู้นะครับ อันนั้นมันเป็นชื่อเขา มันไม่ใช่ชื่อตัวละครนั่นเองนะ คือเหมือนว่าเขาพุ่งใส่เราได้นะ พุ่งจุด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 อย่างนี้เลยนะครับ แบบแบบพุ่งสวนพุ่งหลบพุ่งอะไรอย่างเงี้ย เออว่ะ เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจว่ะ เดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวจะต้องมาแนะนำค่อนข้าง ละเอียดเลย เดี๋ยวต้องแบบอาจจะต้องไปฝึกก่อนด้วย ดูดิเห็นไหมเขาพุ่งจุดพุ่งจุดพุ่งจุดใส่เราอ่ะนั่นน่ะนะพุ่งหลบได้ด้วย เฮ้ย เก่งจัง เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเหยียบระเบิดอย่างเดียวเลยนะเป็นไงล่ะขว้างระเบิดดักอ่ะ เอ้ยเอ้ยโหโดน stun ว่ะ อ๋อกด ulti ผิดด้านนะครับ ไม่ได้หันไปทางตัวฮีโร่นะครับ เมื่อกี้นี้ ไม่มีใครเหยียบระเบิดเราเลย เฮ้ย เอ้ยขว้างระเบิดไประเบิดไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ๋อติดเหรอ ติดกำแพงได้ด้วยเหรออุ้ย ถือว่าดีนะ ถือว่าแบบ แบบเนี่ยเนี่ยสมมุติว่าเราไปเนี่ยขว้างทางทางประตูอะไรอย่างเงี้ยดักแล้วพอเขามาใกล้ๆสัญญาณก็ระเบิดเหรออุ้ยดีอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง เออว่ะตัวนี้แบบถือว่าได้เลย น่าเล่นนะเนี่ยตัวเนี้ยโหดเลยแหละ เอ้ยยิงไปแล้วครับแปดตัว เหลืออีกห้าตัวนะครับ เหลืออีกห้าตัว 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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เหลืออีกห้าตัวนะเพื่อน เหลืออีกห้าตัว เหลืออีกห้าตัว อ๋อยิงฆ่าแปดตัวแล้วเนี่ยนะ เอ้ยเหลืออีกสองตัว อีกสองตัวจะจบเกมแล้ว จะจบเกมแล้ว เอ้ยเอ้ยหุยพุ่งใส่เหรอ ถอยออกมาระยะช่วงไม่ให้ stun ได้หรอก เอ้ย เอ้ย อือหือ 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 อื้อหือเก้าตัวไปดิเก้าตัวไปดิเก็บไปเก้าตัวแล้ว แล้วก็ชนะไปในที่สุดนั่นเองนะครับ โอ้โห บอกเลย ว่าแบบชนะรัวๆเลยนะครับ ในตอนนี้ โอ้โหยังโหด เก็บเก้านะครับ น็อกดาวน์สิบครั้ง อย่างโหด อย่างโหด น้อง CRISTINA นะครับ บอกเลย damage แบบจัดจ้านนะครับ สำหรับใครที่แบบสนใจตัวนี้เอาไปเล่นกับเพื่อนๆลง ลง ลงอะไร ลง deathmatch เก็บคงเก็บ quest อะไรนะครับ เก็บดามง damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวนี้เลยนะ แนะนำน้อง CRISTINA นั่นเองนะครับ สาวน้อยมือระเบิดนั่นเองนะครับโหย อย่างโหดนะครับ แบบ damage ต่อเนื่องจัดๆนะครับ นอกจากจะกระสุนปืนแล้วยังมีระเบิดหนึบๆอะที่ขว้างติดกำแพงไว้ได้ด้วยนะครับ เออ ถ้าใครแบบ อยากเล่นต้องตัวนี้เลย แนะนำแบบสายซ้อนอย่างดี ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมรับชมวิดีโอที่ระบบได้โปรโมทขึ้นมาให้ผมด้วยนะ รับชมกันเยอะๆเลยนะครับ ยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่ คอยติดตามผมมาตลอดนะครับผมขอบคุณครับ